สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตพลังงานให้กับชาวกุมประจำปี 2568 นะคะ เราจะเริ่มกันที่ภาพรวมพลังงานนะคะ การงานการเงินแล้วก็ปิดท้ายกันด้วยเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ว้าว ภาพรวมพลังงานของเพื่อนๆชาวกุมนะคะ ได้คิงถือเหรียญ เป็นปีแห่งการเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงินนะคะ การเงินมั่นคง การงานมั่นคง เป็นช่วงเวลาของการที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นยุคแห่งการรุ่งเรืองทางการเงิน มันไม่ใช่แค่รุ่งเรืองนะ แต่คิงถือเหรียญมันคือสัญลักษณ์ของความมั่นคงอะค่ะความรู้สึกว่าเราจะมีเงินเก็บ เราจะไม่ใช่แค่มีรายได้ แต่เราจะมีการสร้างหลักประกันให้กับชีวิต บางคนอาจจะเริ่มลงหลักปักฐาน เก็บหอมรอมริบ หรือว่ามีการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ได้นะคะ มาเดี๋ยวกวางขอเช็คพลังงานภาพรวมให้ก่อนนะ ดูซิว่าโต๊ะเล็กนะคะ แบบว่าหยิบอะไรก็ติดไม้ติดมือไปหมด ขอเช็คพลังงานภาพรวมให้กับชาวกุมหน่อยค่ะ เปิดมาด้วย4ถ้วยนะคะ10เหรียญเห็นไหมล่ะ เรื่องของการเงิน มันก็จะปังปุริเย่ไม่ไหวนะคะ Justice นะคะ และใบสุดท้ายค่ะ Transformation ว้าว มา เดี๋ยวนะ ขอเปิดตัว Prism Oracle นะคะ Hunger นะ Confidence ค่ะ ว้าว Clean โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะขอเปิดตัว Unicorn นะคะ Balance ค่ะ และใบสุดท้าย Polarity ปี 2568 สำหรับชาวกุมนะคะ เป็นปีของเรื่องเงินทองจริงๆ การเงินเจริญรุ่งเรืองมากๆ เป็นปีที่เราได้แล้วอะคือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเราเคยลงทุนลงแรงกับอะไรไปแค่ไหนก็ตาม เราไม่ได้ในสิ่งที่เราควรจะได้รับ ปีนี้ค่ะ จะเป็นปีที่เราจะได้รับในสิ่งที่เราสมควรจะได้รับมาเนิ่นนาน บางคนรอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทั้งที่ คือเรารู้ว่าเรามีศักยภาพ เรารู้ว่าเราเก่ง คนรอบข้างทุกคนรู้โลกรู้ แต่ทำไมโชคชะตานะคะ ยังไม่ทำให้ชาวกลุ่มเราได้ไปอยู่ในจุดที่ เราควรจะอยู่อ่ะ บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนจะ ได้งานใหม่ ได้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของสิ่งที่เราควรจะได้รับโบนัส หรือว่าเงินปันผล อะไรก็ตามที่เราคู่ควรจะได้รับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับชาวกุมภ์ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากบางคน อาจจะเป็นการเปลี่ยนงานเลยก็ได้งานที่เดิมเนี่ย คือต่อให้เราเก่งต่อให้เรามีศักยภาพ แต่เราไม่ได้รับในสิ่งที่เราคู่ควรเนี่ย บางคนอาจจะได้รับ offer จากงานใหม่ๆ หรือว่าข้อเสนอจากงานใหม่ หรือว่าข้อเสนอในการย้ายตำแหน่ง หรือบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบได้ตำแหน่งทางวิชาการ ได้ตำแหน่งผู้บริหาร ทุกอย่างจากสิ่งที่เราควรจะได้รับ เราจะได้รับแล้วนะในปี 2568 Hunger Confidence และ Keen หมายความว่าอะไรคะ เป็นปีแห่งการแบบกอบโกยอะ่ะ มันคือก่อนหน้านี้เราเคยจะต้องแบบไขว่คว้าวิ่งไล่ตามความฝันตามสิ่งที่แบบความสำเร็จ แต่ปีนี้ความมั่นใจเราจะกลับมาแล้ว เพราะมันเหมือนกับจักรวาลน่ะกำลังจะจัดการเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ใช่ในชีวิตเราทิ้งไป หลงเหลือไว้เฉพาะสิ่งที่มันคู่ควรกับเรา แล้วดูสิคำแล้วไพ่ confidence มันคือมันมั่นใจอะเรามั่นใจในศักยภาพของตัวเอง เรามั่นใจในพลังที่เรามีในความเก่งในความสามารถที่เรามีและเราสามารถทำมันได้ด้วยนะคะ Balance Polarity ปี 68 จะเป็นปีที่บางคนอาจจะได้มีการท้าทายกับสิ่งใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เราอาจจะต้องใช้ทักษะบางอย่างที่เราไม่เคยได้ใช้อย่างเช่น ถ้าบางคนที่ได้ก้าวไปอยู่ในจุดที่ต้องเป็นผู้บริหารเนาะหรือว่าเป็นได้ทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำอ่ะมันอาจจะมีความรู้สึกแปลกๆแล้วก็อาจจะไม่ชินในตอนแรกแต่ว่ากวางเชื่อว่าเรามีศักยภาพตรงนั้นอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่เคยได้ใช้มันอ่ะในปี 68 เนี่ยเราจะได้หยิบเอามุมที่เราไม่เคยรู้จักตัวเองหรือว่าทักษะความสามารถที่เราอาจจะไม่เคยรู้ก็ได้ว่าเรามีมันซ่อนอยู่นะคะแล้วก็เราจะได้นำมาใช้แล้วพอเราเอามาใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันเหมือนได้เติมเต็มยกตัวอย่างนะคะบางคนเรามีความแบบแข็งตลอดเวลาคือเราเก่งนะเราเก่งเราโชะเราฉะฉานตัดสินใจปั้วปั้วปั้วเลยแต่เราไม่เคยที่จะเรียนรู้ในการเอาความอ่อนโยนมาใช้มันจะมีการ balance ของพลังงานมากขึ้นถ้าบางคนที่แข็งมากๆมีจุดยืนนะคะเป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมาเป็นคนที่มีความยุติธรรมแต่เราอาจจะขาดความกลมกล่อมประนีประนอมไปเพราะว่าเราอาจจะเคยคิดว่าเอ้ยเรื่องของการประนีประนอมมันเป็นเรื่องที่แบบเราไม่อยากเป็นคนอ่อนอ่อนแต่ถ้าเรานำมันมาใช้ให้ถูกเราจะเป็นคนที่ balance มากขึ้นเมื่อก่อนเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ขาวก็ดำอะถ้าไม่ซ้ายก็ต้องขวาไม่หน้าก็ต้องหลังแต่ปีนี้จะเป็นปีที่เราได้เรียนรู้ที่จะมีความเกลี่ยเราจะฝึกฝนการนำด้านตรงข้ามมาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยมันคือสิ่งที่มันดีอะเพราะบางคนนะคะบางคนอาจจะแบบ บางคนก็คือดีดีแสนดีจนเกินไปจนแบบไม่เคยคิดที่จะระแวดระวังตัว แต่ปีนี้เราก็จะระแวดระวังมากขึ้นหรือบางคนที่ระแวงมาก จนแบบไม่กล้าที่จะไว้ใจใครปีนี้ก็จะเริ่มเปิดใจที่จะมันเหมือนกับขั้วตรงข้ามที่เราเป็นนะคะมันจะเริ่มมีการเปิดประตูสิ่งนั้นและมันกลายเป็นว่าทำให้เราเนี่ย มีความ balance ในตัวเองมากขึ้น เพราะอะไรก็ตามเนี่ยซ้ายมากเกินไปก็ไม่ดีขวาเกินไปก็ไม่ดีขาวมากมันก็ไม่ใช่ดำสนิทมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงกลางนะคะหรือว่าถ้าทางพุทธเนอะคือทางสายกลางเนี่ยมันจะมีความกลมกล่อมมากขึ้นเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ อุดมสมบูรณ์ abundance แล้วก็ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะเนี่ย10เหรียญบางคนอาจจะได้มีเรื่องของการสร้างครอบครัวเห็นไหมคะว่าเสาเนี่ย มันเป็นเสาแห่งแบบเงินน่ะเรียง10เหรียญนะคือเพราะฉะนั้นใครที่ ก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าโหการเงินเรามันไม่ไหลเลยนะคะหรือว่าเราไม่ได้ในสิ่งที่เราควรจะได้รับปีนี้ค่ะ เป็นปีที่เราจะได้แล้วนะคะมา เรามาดูในเรื่องของการงานกัน4ถ้วยนะคะ7เหรียญอีกแล้วนะคะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ อู้ควีนถือไม้เท้างานปังมากนะคะ6ดาบ และแฮงแมนโอเคชัดเจนมากๆคล้ายคลึงกับพลังงานภาพรวมเลยนะคะ ปีนี้เป็นปีที่เราเก่งอะ เราเก่งจริงๆแล้วเรามีไอเดียเรามีคือไอเดียบรรเจิดพุ่งกระฉูดไปมากเรามีความสุขในการที่จะได้ไปทำงานในทุกๆวันไม่ว่างานอะไรจะเข้ามา เราทำมันอย่างมีความสุขสนุกสนานและทำมันได้ดีด้วยและสิ่งที่เราทำเนี้ยมันอาจจะยังไม่เห็นผลงอกเงยในตอนแรกนะคะแต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่าตอนแรกที่เราอาจสมมุติว่าบางคนเนี่ยได้โปรเจกต์มาใหม่ ตอนแรกที่ทำเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ดั่งใจเลยทำไมผลที่ได้มันยังไม่งอกเงยแต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่านี่คือสิ่ง ที่เพื่อนๆกำลังวางรากฐานมันอย่างมั่นคงมากๆและเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีมุมมองที่เปลี่ยนไปว่าเออว่ะ มันไม่ผลลัพธ์ที่มันได้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่รูปแบบที่เราคุ้นเคยหรือมันอาจจะไม่ได้มารวดเร็วขนาดนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีมุมมองแบบนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ชีวิตของเราจะพุ่งฉิวไปข้างหน้าเลยเพราะเราไม่สนใจอีกแล้วเราจะไม่มานั่งจมจ่อมว่า ทำแล้วมันต้องได้แบบนี้แบบนั้นเราจะไม่มีการตีกรอบอะไรทั้งสิ้น เราจะมุ่งมั่นตั้งใจทำด้วยใช้ passion ในปี68ชาวกุมภ์จะขับเคลื่อนตัวเองในการทำงานด้วย passion ล้วนๆทำอย่างมีความสุขทำอย่างมีจินตนาการทำอย่างมีความ happy ร่าเริงมี ไอเดียใหม่ๆทุกอย่าง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานในปี 68 เป็นปีของการเริ่มต้นใหม่ และเป็นปีของการละทิ้งบางอย่าง ที่เป็นความคิดเก่าๆของเราเองนะก็รู้สึกว่า เราอาจจะเคยมีมุมมองบางอย่างในเรื่องของการทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะมันจะทำให้เราพุ่งกระฉูดเลย มันอาจจะยังไม่ได้ดูเห็นแบบว่าชัดเจนว่าโอ้โหสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะแบบ ได้เอามาทันที แต่มันคือการวางรากฐานในเรื่องของการเงินมากๆเลยนะ สิ่งที่เพื่อนๆจะทำในปี 68 เนี่ย มันจะเห็นผลงอกงามแบบ ผลิบานในช่วงปลายปี ซึ่งแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้ว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยกับการรอคอยนะคะ มาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องของการเงินค่ะ ขอการเงินให้กับชาวกุมภ์ในช่วงปีเห็นไหม9เหรียญเธอ โอ้โห คิงถือไม้เท้า เมื่อกี้ควีนไม้เท้ามาแล้วนะคะ อันนี้เป็นคิงไม้เท้านะ เด็กถือไม้เท้า เป็นปีแห่ง โอ้โห คือไพ่สวยมาก ปังปุริเย่มากๆในเรื่องของการเงิน ใครจะมาฉุดชาวกุมภ์ไม่ได้แล้วนะคะ ปีนี้9เหรียญคิงถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า 6ถ้วยและ6ไม้เท้า ชีวิตที่เราต้องการอะอิสระภาพทางการเงินที่เราต้องการ เราอยากใช้ชีวิตแบบไหน เราจะได้แบบนั้น บางคนจะ คือเรามีความสุขมากๆเลยกับการใช้เงินของตัวเอง แล้วมันไม่ใช่เราแค่ใช้เงินนะ เพราะว่าเราสำเร็จไง อย่างที่กวางบอกว่า ไปปลายปีเพื่อนๆจะรู้เลยว่า โดยเฉพาะปลายปีเนี่ย ความสำเร็จในสิ่งที่เราลงมือลงแรงลงใจลงทุกอย่างไปเนี่ย มันจะงอกเงย คือการงานที่เราทำเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จมาก ทุกคนจะให้การยอมรับ เราจะเป็นที่ชื่นชมที่ชื่นชอบ งานหลั่งไหลมาเทมา เห็นไหมคะว่า ไฟของเรื่องของการงานการเงินเนี่ย มันพุ่งโชติช่วงสว่าง แสงสว่างทุกดวงจะส่องมาที่เรา เราจะอยู่ในจุดที่ทุกคนรู้จัก ทุกคนเห็น ทุกคนยอมรับ การเงินเรามีมากพอที่จะแบ่งปันให้กับคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาในการใช้เวลากับคนในครอบครัวมากขึ้น เพราะว่าพอเรื่องของการเงินมันดีอะ เราก็ไม่ต้องมานั่ง กังวลหรือว่ามาขวนขวายมากมาย เพราะเราเป็นคิงถือไม้เท้าอะ คือเราแบบเราเหมือนคนที่มีทุกอย่างพร้อม ทุกคนจะวิ่งเข้ามาหาเรา ทุกคนที่เขาสมมติว่าเพื่อนๆมีความเก่ง10อย่าง คน100คนจะวิ่งเข้ามาแบบ10คนมา1อย่าง คือหมายความว่าทุกคนจะอยากให้เราไปทำงานด้วย ทุกคนจะอยากให้เราไปเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์เขา และแน่นอนว่าทุกงานที่เราทำเราจะได้เงิน เพราะฉะนั้น เป็นพลังงานของคนที่มีแรงดึงดูดสูงอ่ะ พอเรามีแรงดึงดูดในเรื่องของความฉลาดความเก่ง เงินมันก็ต้องไหลมาเทมาอยู่แล้ว เพราะว่าเราทำด้วยความสนุก เราทำด้วย passion อย่างที่กวางบอกว่าเป็นปีของการที่ใช้ชีวิตด้วย passion จริงๆ เราจะไม่ได้ทำแบบ ทำให้ทำแบบทำเอาเป็นเอาตายอ่ะ แต่เราทำอย่างมีความสุขสนุกสนาน แล้วมันทุกอย่างมันก็เลย flow ไหลลื่นมากๆเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงิน ปังปุริเย่ชีวิตที่เพื่อนๆใฝ่ฝันจะได้เกิดขึ้นในปี 68 อย่างแน่นอน ถ้าใครบอกว่าโอ๊ยเป็นไปไม่ได้หรอก เชื่อเถอะเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์บ้างนะ เปิดมาที่8ถ้วยนะคะ เด็กถือดาบ High Priestess นะคะ King ถ้วย 3ถ้วยมา ใต้สำรับเป็น The Devil อันนั้นพูดอย่างนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าปี 67 ที่ผ่านมาหรือว่าหลายๆปีที่ผ่านมา บางคนยังจมอยู่กับอดีต ต้องพูดอย่างนี้เลย บางคนยังมีความผูกพันมีสายใยเยื่อใย ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่สถานะไหนก็ตาม จะเป็นคนโสดคนคุยหรือคนมีคู่ ถ้าใครที่ยังมีสายใยบางอย่างยึดโยงในด้านที่เป็นแบบ เขาเรียกว่ามีความ มันจะเป็นเสน่หาก็ได้ เป็นความเกลียดชังก็ได้ หรือเป็น บ่วงบางอย่างที่เราผูกติดอยู่กับใครบางคน ปีนี้ค่ะ เราจะตัดบ่วงนั้นได้แล้วนะคะ เพราะว่าบ่วงเนี้ยมันทำให้ชีวิตความรักความสัมพันธ์ของเรา เลยไม่เคยประสบความสำเร็จเลยสำหรับชาวกุมภ์ เราจะรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะมีความรักกี่ครั้ง มันก็จะยังจบแบบเดิม หรือว่า มันอารมณ์เหมือนต่อให้ไม่จบแบบเดิม มันก็เจ็บช้ำอยู่ดี เพราะมันมีพลังงานบางอย่างที่มันหลงเหลืออยู่ในใจเราชาวกุมภ์ บางคนอาจจะบอกว่าฉันไม่เคยมีความรักเลย มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราพบเจอมาตั้งแต่สมัยเด็กก็ได้ ประสบการณ์ในวัยเด็กอาจจะไม่ใช่ประสบการณ์ตรงคนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือ เพื่อนฝูงที่เราเห็นแล้วเราเอามาเก็บมาคิดมา บ่มเพาะไว้ในใจ ปีนี้เราจะหลุดพ้นจากพันธนาการเดิมๆและเราจะได้เริ่มต้นใหม่ เพราะว่า มันเหมือนกับว่าเราจะกลับมาใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นทำความเข้าใจบาดแผล ก็รู้สึกว่าชาวกุมหลายคนเรามีปมอยู่ในใจ ทีนี้มันจะแกะปมนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมาใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ค่อยๆคลายปมนี้ไป เราไม่สามารถที่จะมองข้ามมันแล้วก็ สมมุติว่าใครมีปมอยู่ในใจเนาะเราแค่เราเอาฝามาครอบมันไว้อะแล้วเราคาดหวังว่า เราจะเก็บมันได้อยู่ แล้วเราก็ใช้ชีวิต แล้วเราก็คาดหวังว่าเราจะมีความรักที่ดี เป็นไปไม่ได้ จนกว่าเพื่อนๆจะกล้าที่จะเปิดฝาหม้ออันนี้ออก แล้วมาทำความสะอาดมัน ค่อยๆแงะ ค่อยๆแซะมันออก จนกว่ามันจะหมดสิ้นไป จนกว่าเราจะชำระล้างจิตใจให้แผลนี้มันหายไป เมื่อนั้นเราจะเป็นคนที่ เข้าใจชีวิต เข้าใจความรัก มีความนิ่งขึ้น พอใจมันนิ่ง ใจมันสะอาด เราจะได้เจอคนรักความสัมพันธ์ใหม่ๆ เราจะได้มีการเข้าสังคม มันจะเป็นการเปิดใจที่แท้จริง ที่ผ่านมามันคือการเปิดใจโดยที่มีฝาหม้อครอบ พื้นที่บางส่วนในจิตใจเอาไว้ ซึ่งมันเป็นปมที่มันไม่ดีต่อเราเลยอะเพราะฉะนั้นปี 68 จะเป็นปีที่เราได้เคลียร์ clean and clear เหมือนไพ่ตอนแรกค่ะที่บอกว่าเป็น clean อะ จะทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมในใจเรา ปมในใจจะหายไปและมันจะทำให้เราได้มีโอกาส เจอความรักความสัมพันธ์ใหม่ หรือถ้าเป็นความสัมพันธ์เดิมที่มี มันก็จะเป็นการ ขัด เอาคราบต่างๆ ที่มันเคยมีในความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี้ยหรือความสัมพันธ์เก่าด้วยเนี่ย ให้หมดสิ้นไปก่อน มันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย พัฒนาต่อได้ เพราะฉะนั้นพลังงานที่กวางเห็นในเรื่องของความรักเนี่ย มันคือตัวเราล้วนๆเลยอะที่สามารถที่จะขัดแงะเอาสิ่งที่มันเกาะกลุ่มจิตใจเราอยู่เนี่ย ออกไปได้ แล้วมันถึงจะเริ่มต้น ทีนี้จนช่วงปลายปีเนี่ย เราจะเริ่มต้นเป็นคนที่จะมีความรักได้จริง ๆ แล้ว ที่ผ่านมามันคือแบบ มีแต่มันเหมือนปลอมๆอะ เพราะว่ามันไม่ได้สะอาดใสนะคะในข้างในเนาะ อันนี้เป็นพลังงานภาพรวมให้กับชาวกุมภ์ประจำปี 68 นะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe นะ กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยค่ะ แล้วก็มาเจอกันใหม่นะ ในคลิปความรักประจำเดือนสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ